إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ขอสั่งเสียแก่ตัวเองและพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ให้เราได้ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ความดีงาม ที่ได้ประสบกับพวกเรา ในโลกดุนยานี้ ถือเป็นความกรุณาความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความดีงามใน ความหมายที่อิสลามนั้น ได้ทรง กำหนดไว้ คือความดีงามที่เต็มไปด้วย การเชื่อฟัง ความดีงามที่เต็มไปด้วยการ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความดีงามที่เต็มไปด้วย ความบารอกะห์ความจำเริญ ในชีวิตของพวกเรา แต่สิ่งที่น่าสังเกต ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า โลกดุนยานี้นั้นมี สิ่งที่อำนวยความสะดวกมากมาย ที่จะทำให้เรานั้น ได้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่ไกลตัวเรา เช่นสิ่งที่เราครอบครอง จากบรรดาลูกหลานของเราจากทรัพย์สิน ที่เราครอบครอง ถ้าหากเรา ได้มองในแง่ของ อิสลามมุมมองอิสลาม เราก็จะพบว่า ลูกหลานและทรัพย์สินนั้น ถือเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ศรัทธานั้น ได้เพิ่มพูนความดีงาม ได้ทำให้เขานั้นได้พบกับความผาสุก ในขณะที่เขาอยู่ในโลกดุนยานี้ และอาจจะเป็นเหตุทำให้เขาได้พบกับความผาสุกในอาคิเราะห์ด้วย ดังเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลกะฮฟี อันมาลุวัลบะนูนซีนะตุลฮายาติดดุนยา อันมาลุวัลบะนูน ทรัพย์สมบัติ นะครับทรัพย์สิน และลูกหลาน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเป็น เครื่องประดับของโลกดุนยานี้ นะเป็นเครื่องประดับของโลกดุนยานี้ หมายถึงว่าทรัพย์สิน และลูกหลานของเรานั้นทำให้เรา พบกับความสุขมีความสุข แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใด เราไม่ได้ใช้อิสลามในการควบคุมทรัพย์สินและลูกหลาน โดยแน่นอน ความบารอกะห์ที่เกิดขึ้นความจำเริญที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงประทานให้ เพราะเวลาคนหนึ่งมีบุตร ได้ลูกชายหรือว่าได้ลูกหญิงถือเป็นความบารอกะห์ ชาวซะลัฟเวลาเขาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับเวลาได้บุตรเนี่ย เขาจะขอว่า โอ้อัลลอฮฺโปรดทำให้ ลูกของข้าพระองค์ มีความจำเริญ หรือทำให้เกิดความจำเริญ ในประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้มีรายงานจากการกล่าวดุอาของชาวซะลัฟด้วย ดังนั้นถ้าหากเราเป็นชาวอิสลามในการควบคุมทรัพย์สิน และลูกหลาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทอดซึ่งความจำเริญออก ทั้งที่ ลูกหลานของเรานั้น โดยกับทุนเดิมนั้น เติบโตมา ด้วยความบริสุทธิ์ เช่นเดียวกันทรัพย์สินที่เราได้มา หากเราได้โดยทางฮาลาล ทรัพย์สินมันมีบารอกะห์แต่ถ้าหากว่าเรานำมาใช้ <coughs> บริหารจัดการ โดยไม่ได้เป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องตามแนวทางของอิสลามอัลลอฮฺตะอาลาก็จะถอนซึ่งความจำเริญนั้น พี่น้องหลายคน ได้ยินคำว่า อัลบารอกะห์ความจำเริญเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับพี่น้อง ความจำเริญหมายถึงว่าการเพิ่มพูนความดี ความดีมีอยู่แล้วแค่นี้ แต่ด้วยกับการที่เราตออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เพิ่มพูนความดีให้อีก อัลลอฮ์เพิ่มพูนความดีให้อีก ลูกหลานของเราเติบโตมาด้วยกับ การอบรมบ่มเพาะ คำสอนของอิสลาม พอพวกเขาเติบโตเติบใหญ่มา ความจำเริญยิ่งเพิ่มขึ้น ทุกๆคำสอนที่เราได้สอนไป ลูกหลานของเรานำไปปฏิบัติ ความดีงามถึงเรา เราสอนสุเราะห์สั้นๆสุเราะตุลฟาติฮะห์ สุเราะห์อันนาสสุเราะห์อัลฟะลักสุเราะตุลอิคลาส เวลาพวกเขาอ่านความดีงามถึงเราหมดเลยนี่คืออัลบารอกะห์ความเพิ่มพูนความดีงามที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มให้ ในทางกลับกันแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้บ่มเพาะไม่ได้ปลูกฝังลูกของเราให้มีศาสนาเนี่ย จากทุนเดิมเด็กที่บริสุทธิ์ด้วยอิสลาม เรากลับไปเติมเต็ม ความเชื่อที่ไม่ใช่อิสลาม การปฏิบัติที่ไม่ใช่อิสลาม อัลลอฮฺตะอาลาก็ถอนความจำเริญออก สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ถอนซึ่งความจำเริญออกครับพี่น้อง จากที่สิ่งนั้นน่ารักจากที่สิ่งนั้นน่าชื่นชมสวยงาม สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่ามองโดยทันที เช่นเดียวกันทรัพย์สิน เราได้หามาโดยทางฮาลาล แต่การใช้จ่ายของเราณวันนี้ใช้หมดไปกับอะไร เราบอกว่าเราไม่ได้ไปซื้อของที่ฮารอม แต่ณวันนี้เราได้ใช้จ่ายทรัพย์สินแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่ เพราะความสุรุ่ยสุร่ายนั้นมันจะอยู่ตรงกันข้ามกับอัลบารอกะห์ความจำเริญเช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลลอฮฺเตือนชัดเจนเลย ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ วะมันยัฟอันซาลิกะฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุม พวกเจ้าอย่าให้ทรัพย์สินของพวกเจ้าอย่าให้บรรดาลูกๆของพวกเจ้า ลาตุลฮิกุม ทำให้พวกเจ้านั้นออกห่าง หรือว่าเหินห่างเฉยชัยอันซิกริลลาห์จากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมัยยัฟอันซาลิก ใครที่ได้ปฏิบัติเช่นนั้น หมายถึงว่ามีทรัพย์สินและมีลูกหลานแล้ว และก็ปล่อยปละลูกหลานของตัวเอง จนกระทั่งว่าลูกหลานและทรัพย์สินทำให้เขานั้นจะต้องออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน ชนเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่ได้รับความขาดทุนครับพี่น้อง เพราะอะไรครับความบารอกะห์อัลลอฮ์ถอดออกแล้ว มีทรัพย์สินก็ไม่จ่ายซะกาตมีทรัพย์สินก็ไม่ซะดะกอฮ์อัลลอฮ์ถอดความจำเริญออก มีลูกหลานแล้วอัลลอฮ์ประทานลูกหลานให้แล้ว ซึ่งเป็นเนี่ยมาเป็นความรับผิดชอบเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ หลายคนอัลลอฮ์ไม่ให้ แต่เราอัลลอฮ์เลือกให้เรามีลูกหลานแล้วนะวันนี้ประทานให้แล้ว แต่เรากลับไม่ได้สั่งสอนอบรมลูกๆของเราให้มีอิสลามเลย เราไม่ได้สั่งสอนลูกๆของเราให้รู้จักอัลลอฮ์เลย ให้มีอะกีดะห์ให้มีเตาฮีดที่ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่มันจะตามมาคืออัลลอฮ์จะทอดความจำเริญออกครับพี่น้อง อัลลอฮ์จะทอดความจำเริญออก ลูกของเราทางที่น่ารักก็จะกลายเป็นสิ่งน่าเกลียด ลูกของเราที่เป็นมิตรกับเราก็จะเป็นศัตรูกับเรา นี่คือสิ่งที่น่ากลัว ในยุคปัจจุบันนี้ อัลลอฮ์ได้ประทานความโปรดปรานมากมายแก่พวกเราแต่เราไม่ได้ใช้มัน ด้วยอิสลามให้อิสลามควบคุมความโปรดปรานเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานให้ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา หากพวกเจ้าจะนับเนียมะห์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเจ้าพวกเจ้านับไม่หมดครับ พวกเจ้าไม่สามารถที่จะคำนวณได้ ด้วยกับความมาก ด้วยกับความมากของเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเจ้า อัลลอฮ์ต้องการให้เรา ได้สำนึกว่า เนียมะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้นั้นเราจะต้องใช้อย่างถูกต้องครับพี่น้อง ใช้อย่างถูกต้อง ชีวิตของเราจะถูกทอดความบารอกะห์ออกไป ก็ตั้งแต่ เมื่อเรานั้นได้หันหลังให้กับอัลกุรอาน อันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญเช่นเดียวกัน ชีวิตของมุสลิมคนใดก็แล้วแต่ ผินหลังให้กับการเรียนอัลกุรอาน ศึกษาอัลกุรอาน ผินหลังให้กับการอ่านอัลกุรอาน ผินหลังให้กับการตะดับบุรใคร่ครวญอัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาจะทอดความบารอกะห์ออกจากชีวิตของเขาเลย เพราะความบารอกะห์นั้นอยู่ในอัลกุรอาน ทุกตัวอักษร ทุกอายะห์ มีความจำเริญเต็มไปหมดเลย เพียงแค่เราอ่านหนึ่งอักษรเราก็ได้รับ10ความดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฉันไม่ได้กล่าวว่าอะลิฟลามมีมนั้นแค่หนึ่งอักษรนะครับ อะลิฟุนหนึ่งอักษร ลามุนหนึ่งอักษรวะมีมุนอีกหนึ่งอักษร30ความดี และเมื่อเราไม่มีเวลาที่จะอ่านอัลกุรอานในแต่ละวัน ชีวิตของเราก็ไม่มีความดีไม่มีบารอกะห์ไม่มีความจำเริญ ทั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในบันทึกของอิหม่ามบุคอรี หะดีษรายงานจากท่านอุสมานบินอัฟฟานคอยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานะวะอัลละมะฮู หะดีษวันนี้มัชฮูร เป็นหะดีษที่ นะครับมีชื่อเสียงเป็นหะดีษที่มุสลิมทุกคนได้ยินได้ฟังกันบ่อย แต่ถามว่าเราจะมุอามาละห์ ปฏิบัติตน ต่อหะดีษบทนี้อย่างไร ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้า คือคนที่อ่านคือคนที่สอนอัลกุรอานและก็ เรียนอัลกุรอาน คนที่สอนอัลกุรอานมีความรู้สอนอัลกุรอาน อย่างน้อยที่สุดนะครับสอนให้ภรรยาสอนให้ลูกๆนั่นคือน้อยที่สุดแล้ว แต่น้อยที่สุดตรงนี้สำคัญมาก สำคัญ พอจากครอบครัวของเราภรรยาและลูกๆนำสิ่งที่เราสอนไปอ่าน ไปบอกต่อเมื่อไรผลบุญถึงเราหมดเลย และคนที่เรียนอัลกุรอานเช่นเดียวกัน คือคนที่ดีที่สุดนะครับในหมู่บรรดามนุษย์ แต่ณวันนี้ด้วยกับ ปัจจัยทางดุนยา สาเหตุต่างๆที่ทำให้มุสลิมนั้น ได้ถอยหลังให้กับอัลกุรอาน ได้ผินหลังให้กับอัลกุรอาน จนกระทั่งเมื่อชีวิตของเรานั้นอัลลอฮ์ถอดความจำเริญออก ความรู้สึกอยากอ่านรู้สึกอยากเรียน ความรู้สึกความอร็ดอร่อยอรรถรสในการที่เราจะ นำอัลกุรอานไปสู่การปฏิบัตินี่มันไม่มี เพราะอัลลอฮ์ถอนไปแล้วครับ กิตาบุลอันซัลนาฮูอิลัยกะมุบารักุนลิยัดดับบรูอายาติวะลิยะตะซักกะรอุลุลอัลบาบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่มีบารอกะห์มีความจำเริญ หากชีวิตของเรา ไม่มีส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานกับชีวิตของเราปราศจากความจำเริญความบารอกะห์แล้ว และอัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานมาให้เพื่อที่จะให้เราได้ตะดับบุรให้เราได้ใคร่ครวญ ดังนั้นหะดีษของท่านอุสมานบินอัฟฟานที่ท่านได้รายงานเป็นหะดีษที่สำคัญมาก คอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะ มนุษย์ที่ดีที่สุดคือผู้ที่สอนและคือผู้ที่เรียนอัลกุรอาน ในภาควิชาอัลกุรอานไม่ใช่มีแค่เรื่องของการอ่านอย่างเดียวนะครับ ในภาควิชาอัลกุรอานไม่ใช่มีแค่เรื่องอ่านอย่างเดียว แต่เราอาจจะเริ่มต้นในการอ่าน แต่ไม่ใช่ว่าตลอดชีวิตของเรา จะศึกษา20ปี30ปี40ปีศึกษาเกี่ยวกับการอ่านอย่างเดียวโดยไม่รู้ว่าในอัลกุรอานทางมุสฮัฟทางเล่มครับ อัลลอฮ์บอกอะไรกับเราบ้างเราไม่รู้เลยครับ เราไม่มีข้อมูลเลยครับว่าอัลลอฮ์สั่งอะไรบ้างอัลลอฮ์ห้ามอะไรบ้าง อัลลอฮ์สั่งในเรื่องเตาฮีดอย่างไร อัลลอฮ์สั่งให้เราปฏิบัติตามสุนนะนบีอย่างไร อัลลอฮ์สั่งให้เรานั้นนะครับค้าขายอย่างไรออกห่างจากริบา การกินดอกเบี้ยอย่างไรเราไม่รู้เลยอ่านอย่างเดียวตลอดชีวิต นี่คือไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ในหะดีษบทนี้ คอยรุกุมคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้าคือคนที่เรียนอัลกุรอานสอนอัลกุรอานหมายถึงเรียน ความเข้าใจของอัลกุรอาน เพราะหน้าที่ของเราคือการอ่านและทำความเข้าใจอัลกุรอาน อ่านแล้วไม่เข้าใจ เวลาปฏิบัติก็จะปฏิบัติไม่ถูก เพราะทางนำกับความเข้าใจในศาสนานั้นมันจะต้องคู่กัน ทางนำสำหรับผู้ที่เข้าใจศาสนาไม่ใช่ทางนำสำหรับคนที่รู้แต่ไม่เข้าใจ อัลลอฮฺตะอาลาจึงได้กล่าวในตอนของซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีน คัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้นั้นเป็นคัมภีร์ที่ไม่มีข้อสงสัยข้างแคลงใจใดๆเลย จุดเริ่มต้นของอัลกุรอานถ้าหากพี่น้องเปิดแล้ว ลองถามว่าหัวใจของเรานี่มีอะไรบ้างที่มันสงสัยในอัลกุรอานในคัมภีร์เล่มนี้ ถ้ายังมีข้อสงสัย ต้องศึกษาเรียนอะกีดะห์ให้มากๆเพื่อจะได้ขจัดซึ่ง ความสกปรกโรคต่างๆในหัวใจ เพื่อเราจะได้อ่านอัลกุรอานและได้เชื่อว่าอัลกุรอานนี้นั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานฮุดัลลิลมุตตะกีนเป็นทางนำแก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลาย เป็นทางนำ เพราะบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วทำความเข้าใจศาสนา และนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติชีวิตของเราจะมีความจำเริญ นักวิชาการยังได้หยิบยกตัวอย่าง เช่นคำสั่งในอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัรรูม ความประเสริฐของการแต่งงาน ความประเสริฐของการแต่งงานวะมินอายาติฮิอันคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจาลิตัสกุนูอิลัยฮะวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะฮ์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวจากสัญญาณของพระองค์คือการได้สร้างพวกเจ้าจากตัวของพวกเจ้าเอง คืออัลลอฮฺตะอาลาถ้าไม่มีคู่ครองสามีภรรยาเมื่อมาอยู่รวมกันแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำให้ทั้งสองเกิดความรัก เกิดความรัก และความเมตตาซึ่งกันและกันนี่เป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับ ถือเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ ถามว่านี่คือความดีงาม ความดีงามของชีวิตคู่ แต่ถามว่าหลังจากใช้ชีวิตคู่ไปแล้ว ทำไมเราไม่พบความดีงาม แสดงว่ามันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ความดีงามหรือความบารอกะห์นั้นอัลลอฮ์ถอนออกไป สาเหตุมันมาจากเรานะครับพี่น้อง สาเหตุมันไม่ได้มาจากการแต่งงานการแต่งงานนี่เป็นซุนนะห์นบี การมีลูกนั้นนบีสนับสนุนให้มีลูกมาก การที่เราแสวงหาทรัพย์สินศาสนาก็บอกให้เราแสวงหาปัจจัยยังชีพ แต่ปัญหาอยู่ที่เราว่าเรานั้นจะบริหารจัดการเอาอิสลามมาควบคุมได้หรือไม่ หากอิสลามควบคุมไม่ได้ ความหายนะก็จะมา หากเราคุมด้วยอิสลาม คุมด้วยคำสอนของศาสนา ชีวิตของเราก็จะมีความจำเริญมีความบารอกะห์ ชีวิตของเราก็จะมีความจำเริญมีความบารอกะห์เพราะทุกขณะในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับพี่น้อง เราเพิ่มพูนความรู้ที่มีประโยชน์เราเพิ่มพูนนะครับอีมานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ครั้งหนึ่งท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้กล่าว คนที่เขาเดินออกจากบ้านแล้วก็เขาไป นั่งฟังเรื่องศาสนาเนี่ย ไปอยู่ในมัจลิสอัลอิลม์ ไปฟังเรื่องราวของศาสนา เขาออกจากบ้านเขามีความผิดแหละ อาจจะสายตาไปมองสิ่งที่ฮารอม อาจจะเดินแวะไปบ้านนั้นบ้านนี้นินทา ใส่ร้ายมีความผิด แต่พอเขาไปฟังศาสนาปั๊บ นะพอไปฟังศาสนา เกิดการเปลี่ยนแปลง กลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอุมัรบอกว่าชายคนนี้คนคนนี้กลับมาบ้านจากมัจลิสอัลอิลม์จากสถานที่เรียนศาสนาโดยที่ไม่มีบาปเพราะอะไรครับเพราะความรู้ที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นจะลบล้างความผิดของเขา เพราะอายะห์อัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอย่างชัดเจน อินนัลฮัสนาตยุซฮิบนัสซัยยิอาตความดีจะลบล้างความชั่ว แต่จริงความดีทั้งหลายนั้นจะลบล้างความชั่ว และนักวิชาการได้กล่าวว่าความดีที่ยิ่งใหญ่แน่นอนนี้ไม่พ้นจากอัลอิลมุนนาฟิอความรู้ที่มีประโยชน์ หนึ่งจากความดีที่ยิ่งใหญ่คือความรู้ที่มีประโยชน์มีความรู้มากเท่าไร มันก็จะลบล้างความชั่วหมายถึงความรู้ที่เปลี่ยนแปลงทำให้เราเปลี่ยนแปลงกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาจากอัลลอฮฺนะครับในคุตบะห์ในวันนี้ นะให้เราได้มีชีวิตที่มีบารอกะห์มีความจำเริญ และขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาในสิ่งที่เรานะครับควบคุมบริหารจัดการทั้งหมดไม่ว่าจะในเรื่องทรัพย์สินเรื่องลูกหลานนะตลอดจนนะครับในทุกๆกิจการงาน ขอให้อัลลอฮฺตะอาลาได้เพิ่มพูนอัลบารอกะห์ความจำเริญให้แก่เราขออย่าให้พระองค์ได้ทอดถอนความจำเริญนะครับ อันเนื่องจากความอ่อนแอทางด้านอีมานของเราเลยอะกูกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.